สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะววแอดไวซ์เดอร์กลับมาอีกแล้วนะคะ จิ้มแมงดาเราดีนะ อยากกินหลายอย่างมากเลย ที่รัก วิธีที่ถูกต้องคือต้องบอกรักก่อนกินด้วยนะ ฉันจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่านนทบุเรียนเป็นคนชิคชิค วันนี้เป็นวันอาทิตย์เวลา 7 โมงเช้าซึ่งเรากำลังจะไปเที่ยวในที่ที่ไกลแสนไกลมาก
ไปไกลมาก นั่นก็คือ
เรากำลังจะไปเที่ยวนนทบุรีนะคะ โดยที่เรามีเจ้าถิ่นที่นั่น เป็นเจ้าแม่ย่านบางกระสอคอยรอต้อนรับเราอยู่
เดี๋ยวค่อยไปรู้ว่าเป็นใคร
จะเป็น ใครเดี๋ยวรอดูกัน สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติ
เช้ามากรับงานเช้าอะเนาะ
ตอนเช้ามีดีใช่ไหมคะ ถึงต้องมาเช้าขนาดนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าร้านขนมจีบนี่คือคิวยาวระยะ
น้องคิวยาวตั้งแต่7 โมงเช้าเลยใช่ไหม
เธอมันคิวยาวจริงๆสมัยก่อนนะสมัยก่อนคือไปซื้อเองแต่ตอนนี้ก็คือแก่แล้วก็เลยมีคนซื้อมาให้กินตลอด
ปี อ่ะขอเท้าความหน่อยค่ะ ก็คือเราก็จะมาเที่ยวนนทบุรีกันใช่ไหมคะ แล้วก็เลยถามเจ้าถิ่นว่าอะไรดีอะไรเด็ด นางก็พูดคำแรกเลยว่าขนมจีบบางกระสอ ซึ่งขนมจีบบางกระสอถ้าอยากกินต้องมา7 โมงเช้าแบบอ่ะกูต้องมาเที่ยวนนทบุรี7 โมงเช้าเหรอ
ไปดูก่อนกลับรถค่ะ
ความภาคภูมิใจของบางกระสอเหรอ
ใช่จริงๆตรงนี้ไม่ได้เรียกว่าบางกระสอแต่ว่าฉันน่ะขอเคลมว่าเป็นบางกระสอเพราะว่าฉันจะได้หน้าก็เลยแบบเวลาไปต่างจังหวัดแล้วถ้าตอนเช้าก็จะแวะมาซื้อก่อนแล้วค่อยขึ้นทางด่วนไปต่างจังหวัดเพราะมันอร่อยจริงๆหมูมันอาจไม่เยอะแต่มันเยอะแล้วมันก็จะมีความแบบกรุบกรับเด้งได้สู้ลิ้นตามสไตล์ที่ฉันชอบ
สมกับที่คนบางกระสอเขาคุยนักคุยหนา ใช่ ลูกใหญ่มาก น้ำส้มดี คือมันเป็นขนมจีบหมูเนาะ ก็คือหมูแบบแน่นเป็นชิ้นเป็นคำ คือเคยกินขนมจีบหมูที่กัดเข้าไปแล้วมันแบบเนียนกันไปหมดป้า แต่อันเนี้ยไม่ใช่ มี texture ก็คือเคี้ยวแล้วก็แบบสัมผัสได้ถึงก้อนชิ้นของหมูอ่ะ
ใช่ มัน อืม
แล้วก็นัวแซ่บ
มันไม่ใช่แบบขนมจีบแบบในร้านสะดวกซื้อที่มันเป็นเนื้อแป้งเหมือนลูกชิ้นน่ะเออไม่ใช่อันเนี้ยคือมันมีความแบบหมูมันเป็นแบบมีความเป็นต่อนนิดนึงเออมันมีความหยาบฉันก็เลยชอบเออเออ
แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บ
ใช่น้ำจิ้มแซ่บแล้วจิ๊กโฉคือเขาแบบมันไม่ได้รสจัดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ได้
ราดอีกถุงไหม
ใช่
อันนี้เป็นร้านขนมปังที่อยากกินมานานแล้ว แล้วใหม่ก็เคยมากินใช่ไหม
ใช่
ก็ดีใช่ไหม
ใช่ เคยเป็นร้านเล็กๆมาก่อนอยู่ในตลาด มันจะเป็นคนแถวนี้แหละฉันว่าคนแถวนี้เพราะว่าอยู่ในตลาดแบบเดอะเซอร์เคิลอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็
เหมือนเป็นร้านแผงๆปิ้งๆมาก่อน
ใช่แล้วก็นี่นาง
แล้วตอนนี้ก็เก๋แล้วจ้าความเก๋ก็คือเป็นขนมปังยีสต์ธรรมชาตินะจ๊ะ
เออ เออ
ไปชิมกัน ร้านน่ารักมากเลยเข้าไปดูเร็ว อยากกินหลายอย่างมากเลยอะ ฉันอะคิดว่าการมาทัวร์นนทบุรีครั้งเนี้ย
เออ
ฉันจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่า
ว่า
นนทบุเรียนเป็นคนชิคชิคซึ่งเธอรู้สึกว่าเธอชิคไหม
เธอดูท่านผู้ชมดูฉันว่าฉันไม่ชิคหรอชิคอยู่แล้วเธอเดี๋ยวจะพาไปดูทั้งชิคและแซบสุยอย่างเช่นวันนี้ก็คือชิคแล้วจริงๆนนทบุรีมีคาเฟ่เยอะมากผุดขึ้นมาเริ่มเป็นดอกเห็ดแล้ว
จะมา cafe hopping เก๋ๆกัน
ใช่คือสามารถมาได้
สัมผัสตอนที่บีบขนมปังนั้นคือดีมาก
นุ่มนิ่มมาก
นาง นุ่มนิ่มเหมือนตูดเด็กแกจะลองกัดตูดเด็กดูว่ามันเป็นยังไง มันให้ feel ขนมปังบ้านๆด้วยอ่ะ
เออนุ่มนิ่มมากเหมือนขนมปังนึ่งอะเนาะอืม
แต่ว่าเอามาปิ้ง
อืม
แล้วก็เหมือนผักขมกับชีสที่เขาใช้ก็รู้สึกว่าคุณภาพดีเนาะ
อืม
ชีสแบบเป็นมอสซาเรลล่ายืดๆอะไรเงี้ย
อืม
ความยีสต์ธรรมชาติคืออะไรอ่ะ
ฉันว่าต้องไปถามเขาฉันยังไม่รู้ฉันไม่ค่อยรู้ข้อมูลเรื่องนี้
พนักงานเขาจะตอบได้เหรอ
ก็ต้องลองดูถ้าอยากรู้
เขาบอกว่ายีสต์ธรรมชาติอะคือเป็นยีสต์ที่ร้านเขาว่าหมักเองประมาณว่าร้านนี้ก็คือเลี้ยงยีสต์เองแต่เขาบอกว่ายีสต์อะธรรมชาติที่ใส่เข้าไปอะถ้าเกิดเป็นภาษาคนทำอาหารนะคะก็จะบอกว่ายีสต์มันก็จะไปคายแก๊ส
เออเออ เออ เออ อ่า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 
ข้างในขนมปังทำให้เกิดรูพรุนในขนมปังแล้วมันก็เลยจะแบบนุ่มกว่าปกติ
ถูก อ๋ออ่า
ก็คือเอาเป็นว่าพอยีสต์เลี้ยงเองแล้วมันก็แข็งแรง
อ่าอ่าอ่า
นางก็เลยสามารถสร้างแก๊สได้มากมาย
ทำปฏิกิริยาได้ดีกว่าอ่าโอเค
ก็เลยจะนุ่มกว่าขนมปังที่ใช้ยีสต์ปกติ
เออ เออใช่เพราะมันนิ่มมากจริง
ค่ะมาต่อที่ชิ้นถัดไปค่ะไส้กรอกซอสมะเขือเทศผัดกระเทียมพริกสดชื่อยาวมากค่ะ
ชิ้นเธอมีกระเทียมชิ้นฉันไม่มีอ่ะ
ไส้กรอกดีนะ
ไส้กรอกมันมีความเป็นแบบใช้ไส้กรอกดีอะที่มันมีความเป็นตอนตอน
ขนมปังอ่ะ มันจะเป็นขนมปังแบบไทยๆนะที่จะมีรสอมหวานนิดนึง
อืม
แล้วก็มา adapt ให้เก๋ขึ้น2อันเมื่อกี้ที่กินไปอ่ะเป็นรสใหม่แต่ว่ามันจะมีรสชาติที่เขาบอกว่าเป็นรสที่ขายดีก็คือรส
เนยแอลมอนด์
เนยอัลมอนด์กับรสคัสตาร์ดซึ่งเป็นรสไส้หวาน
อืม อืม
ด้วยความที่ขนมปังมันหวานนิดๆ การกินกับไส้หวานก็เลยมีความลงตัวกว่าสำหรับฉัน เพราะเวลากินกับไส้คาวมันจะมีรสหวานของขนมปังที่ขึ้นมาแบบมันเลยกลายเป็นของคาวที่ออกหวานแต่พอกินกับของหวานปุ๊บรู้สึกว่าแบบนางไปด้วยกันอัลมอนด์เยอะ
อืม อืม อืมใช่
และกรอบอ่ะดีนะ
อร่อยเลยอืม
อร่อยเลยอร่อยเลย
มากินได้ค่ะ
ถ้าเกิดท้องแน่นไม่มีพื้นที่ให้กับการกินหลายๆไส้แนะนำให้สั่งไส้หวาน
อืม
ความไส้หวานมันลงตัว
มันหวานนะแต่มันไม่ได้หวานมากต้องกินกับเครื่องดื่มจืดๆอ่ะพอดี
เขาเลยให้นี่ไงชา
อืมอืม
จืดชาใสมา
ดีค่ะแอดไว้
ของดีนนทบุรีจริงๆค่ะ
อืม
แอดไวซ์เด้อ ตอนนี้เราอยู่ที่ Garden Center นะคะ หลังจากที่เรากินมื้อเช้ากันหลายร้านมากเลย เราก็ควรจะมาย่อยกันนิดนึงก่อนที่จะต่อมื้อเที่ยงใช่ไหม
ใช่ค่ะซึ่งมันใกล้เซ็นทรัลเวสเกตมากตรงข้าม มาง่ายมาก
ซึ่ง ตลาดต้นไม้ก็คือเป็นที่ฮอตฮิต
จริงๆมันก็จะมีหลายอันมากที่เป็นแบบนี้แต่อันนี้ฉันก็เลือกมาให้อันหนึ่ง
อันนี้เป็นตลาดแบบต้นไม้เล็กใช่ไหม
ใช่ใช่
ป่ะเผื่อจะได้ติดไม้ติดมือ น่ารักไหม ของฉันหมดเลยค่ะ ย่อยเสร็จแล้วค่ะ พร้อมไปกินต่อ ถึงแล้วค่ะร้านมื้อเที่ยงของเรา คือร้านคอหมูพระราม 5 ค่ะ ซึ่งร้านนี้เรามี guest ด้วยไหน guest มาสิคะ เนื่องจาก guest ไม่ยอมตื่นเช้าตั้งแต่7โมงด้วยกันค่ะ ก็เลยขอมามื้อเที่ยงละกัน อันนี้ก็เลยจะเป็นววแอดไวซ์เดอร์
ไปกิน
X Bim กินแหลกนะคะ
ไปค่ะ เข้าไปกินได้ยังคะ
ไปจ้ะ
สั่งน้ำจิ้มนะคะ เอาปลาร้าค่ะ ไข่เค็มค่ะ แมงดาค่ะ ปกติเขาจะให้ตักเอง แต่พอเป็นโควิดเขาก็เลยต้องมีพนักงานให้ตัก ตอนตักเองก็คือแซ่บซุยกว่านี้เยอะ
แค่มี guest เพิ่มคนเดียวจังหวะในการสั่งอาหารของเราก็เปลี่ยนไป
ตอนทำไม่ใช่อย่างนี้หรอคะ
ตอนเช้าเราจุ่มจิ๋มกันนะไม่
ทุกคนเตรียมตัวเพื่อมาเจอบีมาถูกต้องแล้วค่ะผลแห่งความหิวก็เลยเกิดเป็นสิ่งนี้ขึ้น
เริ่มได้เลยค่ะ
มันก็ไม่เยอะเปล่าเริ่มแล้วค่ะ
อะไรบ้าง
อยากให้ชิมแคบหมูก่อน อันนี้คือแคบหมูทอดสด
เสียงวันนี้รันจวน
อ๋อจิ้มด้วย
พี่เขาบอกให้จิ้มด้วยค่ะ
ขอจิ้มแมงดา ดีเลยอ่ะ จิ้มแมงดาเราดีนะ
มันมีอมเค็มนิดๆอยู่อะอร่อยอะ
เขาโรยเกลือเขาโรยเกลือแคบหมูจิ้มน้ำพริกแมงดาคือเลิศ
น้ำพริกมะนาวหอมมากอะชอบแต่อีเนี่ยอร่อยจริงๆอะคุณคนนี้คือแบบข้างนอกมีเกลือนิดๆพอแตะโดนลิ้นแล้วแบบอุ๊ยเค็มแล้วก็กรอบ
ออเดอร์ผ่านไปแล้วเรามากิน
main course ค่ะ
main course ที่มากมายของเราดีกว่า
อธิบายซิมีตัวไหนบ้างที่เราสั่ง
อันนี้ก็คือคอหมู signature คอหมูพระราม 5นะจ๊ะนอกจากคอหมูไม่พอบิมก็ขอนมหมูด้วยนมหมูย่าง
มีหมูย่าง
มึงเห็นนมไม่ได้ เห็นนมแล้วต้องสั่งเพราะอะไร
มันรู้สึกว่ากินนมแล้วเนื้อมันดังกรึบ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 แล้วมันจะไม่ได้มันแล้วก็ความกรึบอะก็เลยชอบแค่นั้นแหละไม่ชอบความที่แบบเวลากินคอหมูบางทีมันจะมีเสี้ยนของเนื้อหมูไม่ชอบชอบแบบกรึบไปทั้งหมดอย่างนมหมูก็ชอบมากให้พูดถึงแบบ texture ของนมหมูอะมันจะแบบมีความประสานเนี่ยเป็นรวงผึ้งมากกว่าถ้าเป็นคอหมูมันจะเป็นเส้นเส้นแนวยาวใช่ป่ะถ้านมหมูมันจะเป็นแบบ ป๊อกอย่างเงี้ยกัดไปแล้วมีแต่ความเด้งชอบ แต่พี่ไวเลือกชิ้นมันให้ก็แบบยิ่งดีค่ะ
จริงๆที่สั่งก็เพราะว่ามันมันนั่นแหละ คอหมูมันก็จะมันน้อยกว่าแล้วก็ให้ดู texture
Beauty blogger ค่ะ
แล้วก็เขาก็หมักได้ดีนะรสชาติก็ดีแล้วก็มันสิ่งที่ห้ามพลาดไม่ได้ก็คือการจิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บนี่แหละแล้วก็กินกับผักที่เขาให้ฟรีความเก๋คือผักทุกอย่างมันผักสดหมดเลย มันผักปลังผักที่เธอชอบที่สุดคืออะไรใหม่เอามาหยิบมาสิ
โอ้ย
ฉันชอบกระเจี๊ยบกับสายบัวซึ่งเนี่ยมันเข้ากับเนี่ยปลาร้า คือมันสดชื่นมากกินได้500ตอน
500 ตอนแล้วก็มีนี่กากหมูต้มยำเป็นกากหมูเจียวแล้วก็ใส่เครื่องต้มยำด้านบนค่ะซึ่งกากหมูก็ต้องสั่งอยู่แล้วค่ะในฐานะที่เป็นบิมวิธีการกินกากหมูที่ถูกต้องนะคะทุกคนตักมันขึ้นมาค่ะ แล้วราดมันลงไปบนข้าวค่ะทุกคนค่ะไม่ขอคลุกขอตัก ที่รัก
วิธีที่ถูกต้องคือต้องบอกรักก่อนกินด้วยนะ
ใช้ได้แต่เครื่องต้มยำมันออกหวานอะแต่ว่ารสมันก็จัดจ้านดีกากหมูก็ทอดดีมากพองทั้งหมดทั้งตัว
พอกินไปกินมาหลายๆอย่างก็รู้สึกว่าแอบติดหวานเหมือนกันนะ
ติดหวานค่ะ
หมายถึงว่าความเขาเรียกว่าอะไรเครื่องที่หมักหมูแต่ละชิ้นอ่ะมันก็มีความอมหวานไปหน่อยแต่ว่าพอจิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บแล้วก็จะแบบอ่ะกลับมาพอดีแต่จริงๆเครื่องต้มยำอ่ะขออีกทีนึงคือตัวกากหมูอ่ะกรอบไม่หืนแต่ว่าเครื่องต้มยำอ่ะออกหวานไปนิดนึงบิมอาจจะไม่ถูกใจนักบิมก็เลยอยากจะลองราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปหน่อย
กินแล้วนะคะ
ถูกต้อง
ต้องกว่า
พอราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วถูกต้องซึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ธรรมดานะจ๊ะเป็นซีฟู้ดไข่เค็ม
ด้วยความที่กากหมูมันอมเค็มนิดๆอยู่แล้วอะแล้วแบบเครื่องมันหวานอยู่แล้วใช่ป่ะเราก็พอตักน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มันมีรสเปรี้ยวรสเผ็ดแล้วก็แบบเค็มที่ตัวไข่เค็มอะรู้สึกว่ามันพอดีกว่ามากๆชอบมากเลยค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ดีตอนแรกกลัวเหม็นไข่เค็มเว้ยเพราะไข่แดงบางทีมันจะมีกลิ่นใช่ป่ะแต่อันนี้ไม่มีกลิ่นเลยดีค่ะ
คือฉันน่ะเคยมากินแล้วฉันก็ชอบอีน้ำจิ้มไข่เค็มนี้มากซึ่งมันก็ไม่ปฏิเสธอร่อย
เอาจริงๆนะนอกจากคอหมูคุณภาพดีแล้วทีเด็ดของที่นี่คือน้ำจิ้มเองเพราะว่าน้ำจิ้มใส่อะไรก็อร่อยสุดท้ายแกงรันจวนเป็นแกงรันจวนเป็นอาหารชาววังที่ดูแปลกประหลาดมากที่มาอยู่ในร้านนี้ ดีแกต้องชอบ
หรอ
มันไม่ออกหวาน
ออกหวานแต่น้อยมากๆแต่ว่าดีที่เครื่องมันหอมใบเครื่องอีใบเนี้ยเขาเรียกว่าใบอะไรโหระพาฉันรู้สึกว่าใบโหระพาแบบเครื่องมันหอมมากๆชอบค่ะอร่อยอันนี้อร่อยจริงซดแล้วแบบส่วงเบาๆอยู่อะนึกออกไหม
ไม่ มันต้องมีนิดนึง สูงแบบว่าสดชื่นนะคะ
ค่ะรู้สึกแบบ ดี
คือแกงรันจวนอ่ะมันจะคล้ายๆต้มยำแต่เป็นต้มยำที่ใช้สมุนไพรสดไม่มีพริกแห้งทุกอย่างคือสดแล้วก็มีพวกแบบหอมแดงแล้วก็ที่นอกเหนือจากต้มยำก็คือใบโหระพานี่แหละแล้วก็
น้ำใส กะปิ
จุดเด่นเป็นการปรุงรสด้วยน้ำพริกกะปิถึงเรียกว่าแกงรันจวนนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ กลมกล่อมค่ะดีค่ะรู้สึกว่าเข้ากับคอหมูต่างๆนานาคือคอหมูมันมันนึกออกไหมพอซดอะไรที่มันส่วงๆก็รู้สึกว่าดีล้างคอล้างมันออกไปดีค่ะ
รู้สึกว่าในฐานะเจ้าบ้านนะคะดิฉันก็รู้สึกภูมิอกภูมิใจแทนคนนนทบุรีที่ได้ว่ารับแขกบ้านแขกเมืองด้วยร้านนี้นะคะซึ่งก็ทุกคนก็น่าจะชอบฉันว่าใครๆมาก็จะชอบแหละเพราะมันเป็นอาหารที่ทานง่ายแล้วก็มีลูกเล่นให้คุณได้แบบเลือกสั่งเลือกตักเลือกปรุงของคุณเองด้วยอะไรเงี้ยฮะมากันเด้อ
ตอนนี้นะคะภารกิจของเราก็คือการกินให้หมดค่ะ และคนที่จะต้องรับผิดชอบสิ่งนี้เป็นพิเศษก็คือ Bim ค่ะ เราไม่ควรจะต้องให้เหลือ food waste ในมื้อนี้ถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะเราจะสู้นะคะกัมบาริมัสค่ะ
ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน Barisster นะคะ เป็นร้านกาแฟที่อยู่ตรงข้ามร้านคอหมูพระราม 5 เลยค่ะ ก็คือเป็นอีกร้านที่ใหม่แอดไวซ์ให้เรามา เพราะว่าเป็นร้านที่ใหม่กินประจำเข้าเลยค่ะ
ก็คือว่าฉันก็ค้นพบโดยบังเอิญว่าเออร้านมันดูเก๋ดีแล้วมันก็อยู่แถวละแวกที่บ้านแล้วปรากฏว่าพอเข้ามาซื้อปุ๊บเออมันอร่อยใช้ได้เมนูที่ฉันกินคือคาปูชิโน่เย็นแต่ว่ามีคนบอกว่าชาเขียวก็ดีก็พวกกาแฟส้มอะไรเงี้ยก็ใช้ได้อาจจะราคาสูงนิดนึงแต่ว่าฉันว่าโอเคคุณภาพดีคือดีขนาดว่าบ้านฉันซื้อเมล็ดกาแฟร้านนี้ไป blend เองเลยอะเวอร์วังปะล่ะ
อันนี้เป็น cold drip coffee นะคะจากดอยแพงคอนที่จังหวัดเชียงรายค่ะแล้วก็ผสมกับน้ำมนต์
ในการ์ดเนี่ยที่เขาให้มา เขาบอกว่าน้ำมนต์น่ะมันคือ Thai Craft Tonic ที่สกัดจาก Orange แล้วก็พวก herbs ทั้งหลาย มันก็เลยแบบมีความซ่าๆ มีกลิ่นหอมๆ แล้วก็มีรสขมอ่อนๆของกาแฟ มันซึ่งมันอ่อนมากนะ เพราะว่าเขาใช้กาแฟ cold drip แบบคั่วกลาง ก็เลยจะไม่ออกเปรี้ยว จะออกแบบหอมๆ มันๆ แล้วก็ไม่คาเฟอีนน้อย เพราะเขาใช้น้ำเย็นชง น้ำมนต์ไหมโดนน้ำมนต์ไหมผีร้ายออกจากตัวไหม
เดี๋ยวฉันจะคนแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้คือมันกินแล้วก็มียูสุจัดๆข้างล่างยูสุจะออกแบบเปรี้ยวเหมือนไซรัปมากกว่าเป็นแบบไม่ค่อยได้กลิ่นกาแฟ คำวิจารณ์จากคนที่ไม่กินกาแฟเลยแต่สั่งเขานะบอกว่าอยากกินกาแฟเป็นคนไม่กินกาแฟที่อยากกินกาแฟเขาบอกอันนี้เป็นคั่วกลางครับแล้วก็เป็นคั่ว drip
มันไม่เข้มมากเหมือนดริปด้วยกันใช้น้ำเย็น
มันก็เป็นกาแฟที่อ่อนนิดนึงแหละแต่ก็รู้สึกว่าแบบพูดยังไงดีวะเป็นกลิ่นกาแฟที่หอมยูสึค่ะ
อร่อยดีฉันชอบ
แต่รู้สึกว่าอร่อย
รู้สึกสดชื่นสดใสไม่หนักเกินไปเหมือนดังต้องมน แต่ไม่โดนน้ำมนต์สาด <laughs> อันนี้คือทุกคนบวชให้ได้หมด
ใครสั่งคะใครสั่งคะหนูสั่งค่ะเห็นว่าเขาสวยค่ะแล้วเขาไม่คำว่ายูสุ
แต่ว่าแพงที่สุดค่าแก้วค่าไม้ค่าอันนี้รวมเป็น175 บาท
โอ้แพงที่สุดจริงค่ะ
ก็สั่งแก้วเดียวกินด้วยกันแบบนี้แหละ อันนี้คือเมนูประจำของเธอ
ใช่เมนูประจำของฉันคือเอสเย็น อร่อยอยู่แล้วนม
เอสเย็นก็คือกาแฟนม
ใช่
อร่อย กาแฟหอมดีอ่ะ
อืม
แต่ว่าความนมก็คือความนมแบบนมมันเลยอ่ะ
ใช่
นุ่มมันเลยเหรอ
ฉันว่าแกน่าจะชอบนะ
อืม อร่อย <laughs> รู้สึกว่านมมันมันดีอ่ะเพราะเห็นเขาเขียนผสมครีมนิดนึงด้วยก็เลยเออมันดี
อ๋อ
อ่ะ
ก็
อีกสิ่งหนึ่งที่ใหม่บอกว่าเด็ดก็คือชาเขียว
แต่ฉันไม่ได้พูดเป็นชาเขียวอย่างนี้อย่างเดียวนะไม่รู้เขาคิดไงกัน
ไม่ ชาเขียวใสจะอร่อยก็ต่อเมื่อชาเขียวดีเพราะฉะนั้นเราก็เลือกโจทย์ยากให้เขาเลยอันนี้เป็นชาเขียว
อ้าว
wild honey ไม่ใส่นม
แล้วเราถามเขาว่าชาเขียวจากไหนคะว่าชาเขียวอุจิครับ
keyword ถูกต้อง
คือว่าถูกต้องสับ
อ่ะ
เห็นไหม ดี รู้สึกว่า
ชาเขียวที่แท้ทรู
คือชอบชาเขียวใสด้วยหนึ่งที่จะรู้สึกว่ามันย่าๆดีอะชอบ และพอผสมกับ wild honey อะรู้สึกว่าตัว honey มันทำให้มันแบบกลมมากๆแล้วกลิ่นคือหอมแบบหอมไปตรงนี้เลยอะอันนี้ดีสดชื่นกินแล้วแบบเนาะ
น้ำผึ้งหอมมากน้ำผึ้งหอมมาก
อืม
love เลย
เห็นไหมฉันต้อง take credit เลยว่าชาเขียวของเขาว่าดีไหนดูสิ อืมเออมีหมดกลิ่นน้ำผึ้งใสๆพวกเธอชอบแน่อีวันมึงอะชอบแน่
อันนี้สั่งมาให้วัน
อ่าโอเคแล้วสิ่งต่อไป
อันนี้ของฉันกาแฟน้ำส้มแต่ว่าเป็นกาแฟน้ำส้มที่ใส่ไซรัปพีช อันนี้ก็ดีสดชื่นสดใสแต่รู้สึกว่าชอบของ Bim มากกว่าชอบน้ำมนต์ของ Bim มากกว่า
ถูกสาดไงหลงเสน่ห์
มันมีความแบบมีมิติแตกต่างพิเศษแก้วสวย ดีไปหมดอันนี้ปุถุชนแก้วพลาสติกอันนี้ก็คือกาแฟน้ำส้มที่อื่นก็มีแต่ว่าก็อร่อยนะถือว่าแบบเมล็ดกาแฟเขาแบบหอมทีเดียวคุณคนนี้นะคะเป็นนางไม้ที่หลบอยู่ในป่าดงพงไพรมีความลึกลับซับซ้อนอยู่ส่วนน้องคนนี้เป็นสาวชาวบ้านอยู่ในทุ่งชาเขียวคือมีเสน่ห์อยู่แต่ว่าก็คือแบบ simple
ไม่จี๊ดจ๊าด
เออเออ
simple เป็นคนเรียบง่ายจริงใจส่วนคนนี้เป็นพนักงานออฟฟิศ
เออเออ
เป็นยังไง
ก็มีความ mass นิดนึงเป็นพนักงานออฟฟิศที่แบบสาวออฟฟิศก็จะแบบลงมากินเป็นแบบ favorite drink ของสาวออฟฟิศส่วนอันนี้นะคะเป็น favorite drink ของเจ้าหญิงบางกระสอค่ะคือท่านนี้เอง
ก็ฉันเป็นคนชอบนมอ่ะ
อยากจะสั่ง dirty มาทันทีเลยอะ
เออเขา dirty ต้องคือแบบฉัน คิดเองว่า dirty ต้องเป็นของพี่ใหม่แต่ double cream นึกออกปะฉันก็อยากกิน dirty มากพี่วันคะอนุมัติไหมคะพี่วันบอกโอเค
เอามึงไปสั่งมึงไปสั่ง
ฉันอะไปสืบมาแล้วตอนเพราะฉันเป็นคนไปสั่งไงฉันก็ไปพูดคุยกับพี่เขาว่าโทษนะคะ dirty คืออะไรเหรอคะคือเป็นแบบลาเต้หรือเปล่าร้อนหรือเปล่าเขาบอกอ๋อ dirty นะครับจะไม่ร้อนมันจะเป็นนมที่เอาไปแช่เย็นแล้วก็ใส่ช็อตเอสเปรสโซ่ลงไปแล้วก็แบบอู้แล้วข้างในใบอะเขาเขียนว่าเป็นแบบนมผสมครีมฉันก็แบบตายแล้วมันดูเข้มข้นมากๆแล้วเราก็ต้องรีบค่ะเพราะด้านบนมันจะแบบมีตัวโกโก้ใส่เข้าไปด้วยเดี๋ยวมันจะแบบลงไปกองกันหมดฉันต้องรีบกินตอนที่มันยังแยกๆกันอยู่ฉันอยากกินนมเพียวๆด้วยกินแล้วนะคะ โอ้โห ตามที่ฉันพูดที่ใหม่คือ นมข้นแล้วอันนี้คือวิปปิ้งครีม <laughs> ข้นแบบวิปปิ้งครีมแน่ๆฉันว่าแบบเกิน 50% เป็นวิปปิ้งครีมข้นมากแล้วแบบมันมากๆชอบอาจจะต้องสารภาพก่อนฉันเป็นคนที่ชอบกินวิปปิ้งครีมที่ยังไม่ตีที่เป็นน้ำๆมันเล่นใช่ไหม
ดื่มวิปปิ้งครีมกินเล่นว่ะ
แล้วสิ่งนี้ ใช่ฉันดื่มวิปปิ้งครีมกินเล่นแต่สิ่งนี้มันคืออย่างนั้นเลยฉันแบบนี่มันสัมผัสที่คุ้นเคยใช่ค่ะดีมากเลยค่ะยังไม่รู้สึกถึงกาแฟรู้สึกถึงวิปปิ้งครีมก่อนว่ามันดี
ยังไม่ต้องกินเลยนะอันเนี้ยขอเรียกว่าเด็กอ้วน หรือไม่ก็เรียกว่าอีบิมก็ได้
ใช่นี่คือของ Bim เองนี่คือ character Bim ค่ะทุกคนจะเป็นนางไม้ไปเลยก็เป็นไปแต่นี่คือ Bim ค่ะทุกคนคะความอร่อยนี้ คือข้นมากๆแล้วก็แบบกาแฟน้อยมากๆหอมอะที่ดีอันนี้ดี
กูไม่ได้อ่ะกูรู้สึกเหม็นครีมอ่ะกูไม่ได้กูขอเป็นนางไม้
มึงไม่ได้เพราะไอ้บีมหรือเปล่าหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ย
กูขอเป็นนางไม้สวยๆมันคือครีมแบบข้นคลากอ่ะ
วิปปิ้งครีมทายยี่ห้อเลยแองเกอร์
อืมอร่อยมาก
เห็นไหมบางกระสอนะจ๊ะน่ะบางกระสอ
มันข้นมากแล้วมันก็หอมดีเลยอันเนี้ยคือ dirty ข้อเสียของมันคือ น้อยเข้าใจไหม ค่ะแล้วก็มาถึงร้านนี้นะคะที่สุดของความชิคของชาวนนทบุรีของเรานะคะนั่นก็คือร้านกราเซียค่ะซึ่งก็เป็นที่โด่งดังมากๆเลยนะคะก็คือที่จุดเด่นของเขาคือจะขายเจลาโต้นะคะแล้วก็มีแบบพวกขนมอบดังมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือร้านสวยมากเข้ามาเลย
คนเยอะมาก คือคนเยอะมากตอนนี้ไม่น่าจะได้นั่งก็อาจจะแบบซื้อแล้วก็ยืนกินอะไรอย่างเงี้ยความชิคหายไปหมดเลย
เคยมีคนคอมเมนต์บอกว่าให้มาลองกินครัวซองร้านนี้สิมันอร่อยเราก็เลยจะทำการบอกพี่แววว่าซื้อครัวซองมาฝากเลยค่ะตอนนี้พี่แววต่อคิวอยู่ค่ะไไปค่ะพี่หวานส่งข้อความสิคะ
แววบอกว่าให้บิมไปซื้อแล้วมันจะเฝ้าตัวเอง
ถามพี่แววว่า are you sure ถ้ากูไปซื้อคือไม่จบแค่แก้วเดียวนะ
ไอ้บิมถามว่า are you sure ถ้าบิมซื้อไม่จบแค่แก้วเดียวนะมึงทำไมไม่ทำอย่างนี้อยากให้บิมมาซื้อเพราะว่าตอนนี้แบบมีแต่พลังความอิ่มในร่างกายมันคิดไม่ออกว่าจะกินอะไรแววบอกว่าอยากให้บิมมาซื้อเพราะตอนนี้แต่พลังความอิ่มในร่างกายไม่รู้จะซื้ออะไร
ได้ค่ะฉันเองเป็นคนที่มี passion ตลอดเวลาฉันจะไปค่ะ let's go ผ้าปิดปากฉันต้องใช้ไหม เปลี่ยนตัวค่ะ อ้าว Have a seat เหรอ คุณพนักงานถอยหายใจใส่ก็เลยสั่งน้อย <laughs> ก็ถามว่าวันนี้มีไอติมอะโวคาโดไหมก็แบบ ไม่มีค่ะเขาดูเหนื่อยจากการค้าขายที่คนมันเยอะดีกว่าใช้คำนี้จะดีกว่าแล้วก็สั่งแค่2รสก่อนถ้าอร่อยแล้วก็ไปต่อคิวใหม่แล้วกัน ฉันขอขายสินค้าที่ฉันได้มาในวันนี้ค่ะให้ดาวนี่คืออะไรคะ
พิสตาชิโอ
ฉลาด <laughs> นี่แหละคะ
แมคคาเดเมีย
ผิดโยเกิร์ต lime ค่ะ
โอ้เป็นรสที่น่าสน
ถือว่าเป็น combination แบบนมแล้วก็เปรี้ยวอะไรเงี้ยจะได้แบบตัดรสกันค่ะ เปล่าฉันไม่ได้กิน <laughs> เกิดการสับเปลี่ยนเพราะพี่หมายไม่กินพิสตาชิโอค่ะ
เนียน
เนียนเนื้อเนียนถือว่าเป็นเจลาโต้ที่ดีนะข้อดีคือมีเม็ดมิสพิสตาชิโอในเนื้อไอติม
อืม
แต่ว่ามันมีความเค็มหวานคล้ายๆคาราเมลอยู่อะอยากให้อาเธอชิมแล้วกันเธอเป็นตัวแม่
เอาจริงๆตอนพี่แบบพูดอ่ะฉันได้กลิ่นพิสตาชิโอจากปาก <laughs> หอมได้กลิ่นจริงๆเนี่ยได้กลิ่นเมื่อกี้แบบได้กลิ่นพิสตาชิโอจากปาก <laughs> หวานปะ
เป่าทำไม
คือมันจะเย็นน้อยลงเค็มจริงด้วยอ่ะ
มันมีความเค็มแวบแรกมันเค็มแล้วก็หวานมาแล้วก็ค่อยเจอเม็ดมัน
เค็ม ถูกต้องรู้สึกว่าพิสตาชิโอแบบเค็มๆเหมือนกินพิสตาชิโออบแห้งอ่ะคนอิตาลีทำกาแฟแต่ว่าแฟนเขาว่าจบเจลาโต้จากมิลาน
แต่ อ่ะงั้นก็เอาตามนี้แล้วกัน
ก็คือสามีทำกาแฟภรรยาทำเจลาโต้
ไอติมใช่ค่ะและเขาไม่ทำไอติมค้างคืนค่ะเขาวันต่อวันน้องโยเกิร์ต lime เนี่ยมีสีเขียวๆอยู่เดาว่าเป็นเปลือกไหมคะ
ฉันว่าอร่อยดี
โหแต่ว่า
ฉัน ไม่กัดถูกอะตอนแรกอะ
แต่เนื้อมันแบบเนียนมากจริงๆว่ะ
เนียนมาก
นุ่มอ่ะ
อืม
แม่
มันก็ไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดขนาดนั้นเนาะเออ
แต่ร้านนี้หอมจริงๆว่ะหอมทั้งนมหอมทั้งเปลือก
เขาใส่เปลือกมะนาวลงไปเปล่า
เซตอ่ะ
เออ
ฉันขอทำการกินผสมกัน คู่กันแล้วดีนะ
ไม่เข้ากัน จริงเหรอ
มีรสเปรี้ยวกับรสเค็มมาตีกันอยู่ในปากกลายเป็นต้มยำไหม
<laughs>
เขาไว้ในใจ1คะแนนตรงที่ว่าร้านเขาไม่มีอุ่นร้อนครัวซองให้อะค่ะก็จะเป็นครัวซองแบบอุณหภูมิปกติก็เลยแบบอ่ะเขาไว้ในใจก่อนนะเขาไว้ในใจก่อนนะ
แต่ฉันให้คะแนนจานสวยจ้าอย่าเก็บกลับบ้าน
อันนี้บวก1คะแนนค่ะ หยุดค่ะหยุดหยุดหยุดค่ะหยุดหยุดค่ะหยุดหยุดหยุดฉันต้องบอกก่อนว่าจากที่ฉันมีประสบการณ์ในการทำเทปครัวซองมาแล้วมีคนคอมเมนต์บอกว่าหยุดใช้มีดใช้ส้อมกินครัวซองนะคะมันดูแบบไม่ใช่เขาด่าฉันไร้อารยะฉันตกใจมากฉันแบบตายละฉันเพิ่งรู้เขาบอกว่า
ไร้อารยะ
เพราะอะไร
ชาวฝรั่งน่ะต้องใช้มือหยิบขึ้นมากัด
อ่ะ
แล้วปาดเนยและแจมแล้วกินแต่คนไทยชอบใช้มีดและส้อมเขาบอกมันผิดอย่าทำอย่างนี้นะ
มันทำให้เนื้อขนมปังบี้ป่ะ
ไม่รู้เขาบอกว่ามันดูไร้อารยะ ฉันก็เลยไม่เป็นไรค่ะฉันจะแก้ตัวจากเทปนี้ฉันจะใช้มือกินค่ะพี่แววเอ็ด
แต่ฉันอยากเห็นความเป็นแบบ
โพรงใช่ไหม
โพรงข้างในอ่ะ
เฮ้ยฉันไม่ได้อยู่นะคือมันอาจจะไม่มันมากแต่ว่าก็เนยหอมอะอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ อ่า
แต่อาจจะเพราะไม่อุ่นด้วยแหละก็เลยรู้สึกว่าแบบมันแบบไม่ฟุ้งกลิ่นมันไม่ฟุ้งมากอะไรเงี้ยแล้วแบบเนยก็เลยนิ่มๆถ้าอุ่นจะต้องดีกว่านี้มากเลยค่ะแต่ว่ามันเนยอยู่นะใช้ได้ใช้ได้ให้ชาวนนทบุรีได้มีโอกาส proudly present OTOP ค่ะ
อ่ามา เพราะว่าหอมเนยไม่ได้แห้งมากเหมือนที่ว่าแต่ว่าก็ยังแบบไม่จุยเท่าเจมส์อ่ะถ้าเทียบนะเพราะว่าเจมส์ฉันก็ไปต่อแถวมาแล้วเหมือนกันก็ยังเจมส์อร่อยกว่าอ่ะทั้งคู่
ถ้าชอบแบบนั้นมากกว่างั้นเถอะ
อืมถ้าชอบแบบเนยเยอะๆเจมส์
แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบเนยเยอะๆค่ะ
แล้วเจมีจานสวยแบบนี้ไหมคะ
เจมส์ไม่ต้องหวังจานสวยค่ะแค่ได้เข้าไปได้ซื้อก่อน
หวังให้ได้เข้าไปก่อน แต่ว่าฉันขอ spoil ได้ปะฝากงานอีกแล้วว่าต่อไปฉันจะมีอีกร้านหนึ่งที่สูสีกับเจมมากๆค่ะไปติดตามที่เพจ
อืม
Bim กินแหลกนะคะจะเป็นอีกร้านหนึ่งค่ะอัมพวานะคะครัวซองที่อัมพวาค่ะขอขายงานค่ะตอนนั้นดีมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ tie-in
โอเคค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับทริปนนทบุรีเป็นคนชิคๆของเรานะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีร้านที่คิดว่าชิคคิดว่าเด็ดนะคะ อยู่ในเขตนนทบุรีก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวใหม่ตามไปดูเนาะว่าแบบถ้าชิคถ้าเด็ดจริงก็จะได้ชวนววมาแอดไวซ์เดอร์กันอีกเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตามเพจของพี่บิมด้วยนะคะแล้ว
ฝาก Bim กินแหลกด้วยนะคะ YouTube ช่อง Bim กินแหลกค่ะ
แล้วก็นี่ไม่ใช่รายการทริปกินแหลกนะคะ
ค่ะ
นี่คือววแอดไวซ์เด้อค่ะ
เกิดว่าอยากให้มา reunion กันอีกก็อย่าลืมเม้นต์มาเนอะ
คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ
Yes แล้วพบกันใหม่เด้อค่ะเด้อ
บ๊ายบายเด้อ
บาย รีวิวการตั้งขาไมค์เลย นี่นะคะคือไมค์ของบีมราคา 6,000 บาท ใช้ดีมากเลยนะคะไลฟ์ของ Reporter ก็ใช้ไมค์นี้ค่ะ
แต่ไม่เคยเห็นใครเสียบอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ ก็คืออันเนี้ยคือเราอยากจะตั้งไมค์ตรงกลางวงเพื่อให้ทุกคนแบบว่าเสียงแบบ หล่นมาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
อ๋อ
ถ้าเราวางเฉยๆเนี่ย มันก็จะพลอยไปด้านใดด้านหนึ่ง
เข้าใจเข้าใจ
แต่ในเมื่อเรามีหลอดแล้วเราก็จะดีดลงไป ไมค์มันก็จะพอยขึ้นข้างบน
ตายละยูทูบเบอร์ทุกคนสามารถใช้วิธีการนี้ได้นะคะ
ถ้าเกิดสินค้าอยากเข้าก็เข้าได้นะคะ
ดีมาก